ยินดีด้วยนะฮะ แล้วก็ half ของเรามาเป็นกลุ่มก้อนเลยทีเดียวตอนนี้ มาเรื่อยๆครับ 2019 เท่าไหร่เอ่ย แล้วก็ 20459 20179 นะครับมิสเตอร์
I love the chase.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมช่อง bondz2run นะ วันนี้เราได้มาอยู่ที่เมืองพัทยาครับผม ตอนนี้เนี่ยผมได้มาถึงที่พัทยาในวันเสาร์ ซึ่งผมได้จองที่พักอยู่ ใกล้ๆกับเขาเรียกว่า ใกล้ๆกับ Terminal 21 ก็ออกจากที่พักมาประมาณไม่ถึงกิโลฮะ เดินมาเลย เดินมารับ bib กัน ก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศภายในงานดูว่าจะเป็นยังไง แล้วก็ผมได้นัด เพื่อนๆในทีมสายล่ารันนิ่งเดี๋ยวไปรับ bib พร้อมกันเดี๋ยวมาดูกันว่าภายในงานจะเป็นยังไงกัน
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
A few moments later.
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้จะ3 ทุ่มแล้ว ก็บูชาปิบสักนิดหนึ่งก่อนที่จะไปลงสนามพรุ่งนี้ มาดูกัน ชุดก็จะเป็นชุด Adidas เสื้อกล้าม แล้วก็ กางเกง Adidas ขาสั้นนะ แล้วก็ถุงเท้าคู่นี้เนี่ยผมได้มาจาก เพื่อนที่ไต้หวันส่งมาให้ใช้ดีมากมันแบบ แน่นแล้วก็นุ่มแล้วก็กระชับมากเลย ส่วนเจลเนี่ยจะเอามา2ซองกิน ตอนสตาร์ทแล้วก็ โลที่10อีกอันหนึ่ง ส่วนรองเท้า พลาดไม่ได้เลยรองเท้าก็จะเป็นคู่นี้ Adidas Adios Pro 3ก็ ตอนนี้ใช้มา เกือบ40โลละ ก็ยังเป็นการใช้แรกๆอยู่ วันนี้ก็เลยเอามาลงสนามดูว่า มันจะเป็นยังไงบ้างนะ ก็ใกล้เวลา นอนแล้ว ตอนนี้ก็เกือบ3 ทุ่มแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ เราไปลุยกันที่สนาม วันนี้ bondz2run พรุ่งนี้สิ bondz2run มีภารกิจที่จะเป็น pacer ให้กับทีมสายลั่นรันนิ่ง พิชิต sub 2เดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้เช้าจะเป็นยังไง ก็ คอยติดตามกันต่อนะครับ เจอกันตอนเช้า สวัสดีอันนี้เรารวมทีมกันครบแล้วฮะสายลั่นรันนิ่งครับผม รายงานตัวครับทีละคนเลย
พีทค่ะ
อีค่ะ
บอยครับ
อ้อมค่ะ
ต่อครับ หนึ่งครับ
โอเค ตอนนี้เราได้วอร์มกันที่เรียบร้อยแล้วฮะ ก็วอร์ม <laughs> เส้นในหน้าเทอร์มินอลเนี่ย <laughs> เนินเนี่ยเนินยาวไปถึงตรงนู้น วอร์มไปกลับประมาณ2รอบก็เหงื่อซึมแล้วฮะ <laughs> แล้วก็วันนี้เนี่ย รู้สึกฝนมันจะปล่อยลงมาเรื่อยๆนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงเนาะแต่ถ้าฝนตกอะสนุกแน่นอน <laughs> ตอนนี้เวลาตีสี่โอ้ย ตีสี่เกือบตีสี่ครึ่ง ก็นักวิ่งก็เริ่มทยอยเข้ามาฝากของกันแล้วฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศ เพิ่มเติมฮะ
นะครับ หรือว่าทำภารกิจต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ เราจะปล่อยตัวตอนนี้เหลือเวลาอีก30 นาทีนะครับ เราจะปล่อยตัวกันที่ ตี 5:10 นะครับ และเวลา cut off คือ 10 โมงนะฮะ
โอเคสำหรับ
ตอนนี้นะฮะก็ต้อง
พี่ๆฮาฟมาราธอนทุกท่านนะครับ
เห็นความรู้สึกของแต่ละคนแล้วผมรู้สึก
แจ้งในเรื่องของการเข้าเส้นชัย
มากนะครับเป็นการต้อนรับทุกท่านอยู่นะครับ
นะครับหลังจากเครื่องดื่ม คูปองนะครับแจ้งเลยว่าเราใช้ได้2จุดนะครับบอกก่อนมีฟู้ดทรัคข้างๆเกต3เกต4นะ แล้วก็ที่เรายืนอยู่ พื้นที่มีสะพานนะครับมีเยอะมากครับ
มานี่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  มามามา พีท เจอกันพี่ สู้ๆนะสู้ๆเจอที่เส้นชัย พีบีเด้อ
4ของ Terminal 21หรือว่า
เดี๋ยวจะเข้าบล็อกกันบล็อกผมจะเป็นบล็อก A
ทั้งสองระยะทั้งมาราธอนแล้วก็ฮาล์ฟมาราธอนจะ cut off พร้อมกัน
ก็
เราก็จะคืนพื้นผิวถนนนะคะให้กับชาวพัทยาเปิดถนนในเวลา 10:45 นาที
แต่วันนี้บล็อก A จะอยู่ท้ายๆดีกว่าจะได้ไม่ลั่น
สวยงามอีกหนึ่งปีนะครับสวยงามทั้ง
ห้ามลั่นนะห้ามลั่น
ไม่ลั่นครับ
ตีขาตีขาห้ามลั่นนะครับ
ไม่เลี้ยวมือพี่สั่นเลย
มาตามคอนเซ็ปต์
ไม่เลี้ยวสั่นเลย
พัทยา is back นะครับ
รอบนี้จะให้ออกตัวตอนท้ายเลยท้ายๆเลย
ผู้คนนะครับ
นี่ให้มันจบที่โรงพยาบาลเนี่ย
ทีมงาน
สุดยอด
ปล่อย
โรงพยาบาลเนี่ย นี่รถโรงพยาบาลร้อนแล้วไงนี่
ชื่อทีม
เน้นดื่มอย่างเดียว
นี่
เน้นดื่มไม่เน้นช็อป
ไม่เน้นซ้อมด้วย
ทีมบอยเลยอ่ะ
คอนเซปต์ดีมากเลยทีมเนี่ย
สวยขึ้นนะฮะ
30 วินาที
เริ่มต้นไปด้วยความสวยงามครับกับระยะฮาฟมาราธอน 21 กิโลเมตรครับกับพัทยามาราธอน 2022 Presented by มา Let's go ครับผมเมื่อวานปล่อยตัวแถวยาวมาก วันนี้ไปดูกันเราคาดว่าประมาณ 4 นาที โอ้โห เอาละครับเราปล่อยตัวลงเวลาไปเรื่อยๆนะสามารถนะครับทักทายนะครับผู้ใหญ่ของเราทางด้านขวามือโบกไม้โบกมือกันได้นะครับผู้ใหญ่อยู่ด้านขวาของเรา
อย่าลั่นอย่าลั่น
ปล่อยตัวแล้วฮะ ระยะฮาฟมาราธอน ปล่อยตัวลงหาดครับ เป็นเนินลง อากาศเย็นสบายมากวันนี้ ฝนตกออกมาตอนเช้า ดูอีลิทฮะตอนปล่อยตัว
ไม่ลั่นครับไม่ลั่น
ตามลั่นนะ
ไม่ลั่นไม่ลั่น
เพื่อนนักวิ่งข้างหน้าเต็มครับ ระวังลั่นนะ 5-1 แล้ว
เฮ้ยใจเย็น มันลงมา
ผมว่า เพจตอนนี้ที่คุมอยู่ประมาณ 5.2 นิดๆ 5.25 ลมเย็นฮะวันนี้ ลมเย็นนะ ดีฮะหัวใจจะได้ไม่ขึ้น <laughs> ไม่ได้ลั่นตอนออกตัวก็ สุดยอดแล้ว
534
536เดี๋ยวเข้า station น้ำให้เวลา10 วิ station ด้านซ้าย พี่ต้อซ้าย
เขาช้าแกมา
541ด้วย ตัวที่3อะ ใช้เวลา เกือบ17 นาที ก็กำลังดีครับ ตอนนี้เรายังวิ่ง อยู่เส้นเลียบชายหาดอยู่ นี่จะเลี้ยว ที่ Walk Street ข้างหน้านู่น โลที่ 3.3 ครับ เลี้ยวที่ Walking Street สวัสดีครับชื่ออะไรครับพี่
การครับ
พี่กานะ
ครับมาจากลำลูกกา
จากลำลูกกา โอเคยินดีที่ได้เจอกันครับผม
ครับ
ตอนนี้ประมาณ 7:53 พอดี คุ้มไหมนะ ตอนนี้จะเข้ารถที่4นะ เข้า station น้ำ10 วิ พี่ต่อ
ไปอยู่ เอาไป
ข้างหลังครับ ตอนนี้เรามาถึง แยกท่าพญาแล้ว เลยแยกเนิน ทัพยามาเป็นเนินซึม ค่อนข้างชันครับ ข้างหลังสิ เฮ้ย เป็นไงบ้างครับเนินครับเนินเป็นไงบ้างครับ
กันเนินมันดีพี่
<laughs> มันไม่ใช่เนินแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่เนินแล้ว เนินมันต้องมีลงไม่มีที่แบบขึ้นอย่างเดียวเลย ขาวแล้วเนี่ย จะเสร็จแล้ว
ยังชันไม่เลิกเลยครับเนิน <laughs> อันนี้ชะลอ ตรงโลที่6อยู่ติดอ้อมน่าจะเกิดอาการจุก ใช่ไหม
จุก ด้านขวา
ไปก่อนนะ เปลี่ยนเกียร์ครับ bondz2run ครับ อันนี้เป็นขาลง จากแยกทัพยา เดี๋ยวตามหาพี่ต่อกัน โลที่8นะ
นิดเดียว
มาหลอกเลย นี่จะเข้าโลที่10แล้ว อันนี้ผู้รอดชีวิตคือพี่ต่อหนึ่งคนนะ <laughs> จะคุมไปให้ถึง Sub2 ครับ เลี้ยวขวาที่แยกจอมเทียนนะ กำลังจะ10 โล นี่เนี่ยไม่ธรรมดานะ <laughs> เจอกันเส้นชัยครับ
530 เป๊ะ 56 นาที
พอดีเป๊ะเลย530คุมมาดีครับ
56 แล้ว8 นาที 8 นาทีแล้ว2 นาที นี่แหละ
ให้ใกล้เคียงครับพี่ต่อ คุมไหวอยู่ฮะ อย่าเพิ่งเร่งครับ ตอนนี้เรา วิ่งมาเลียบหาดแล้ว สวยงามครับสวยงาม วิ่งมาเลียบหาดยามเช้า กับพี่ต้อครับ นี่พี่ต้อ ยอดครับ ลมดีมากเลยตอนนี้ คุมอยู่ประมาณเพจ52ไม่เกินนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับพี่
เฉลิมครับผม
พี่เฉลิมครับ
ครับผม
สวัสดีครับ จุดให้น้ำที่ โลที่12ยังไม่ถึงด้วย ประมาณ 11.5 โอ้มีไอติมด้วยสุดยอดมีไอติมด้วยขอบคุณครับ จุดนี้มีไอติมด้วย เราเดินพักสัก10 วิ โอ้ จุดนี้โอ้โหมีมาม่าด้วย ดู มีมาม่าด้วยเป็นไง แวะกินได้ด้วย ไปครับพี่ต่อ จุดนี้ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะ มีมาม่าด้วย เมื่อกี้แวะคูลดาวสัก10 วินาที อ่ะเดี๋ยวไปต่อ สบายๆครับ วิ่งลม ทะเลตอนเช้า ลมดีเหลือเกิน เราเจอนักวิ่งคู่หน้าตลอดเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับจากที่ไหนครับ
จากศรีราชาครับ
ศรีราชาอ๋อ
นี่ช่องไหนครับ
ทั้ง ช่อง bondz2run ครับ
bondz2run
ครับผม ติดตามได้ครับ <laughs> เข้าไปดูได้ครับผม เจอกันครับผม
ครับ
ชื่อตั้มนะ จากที่ไหนครับคุณตั้ม
สมุทรปราการครับ
สมุทรปราการโอ้สุดยอดเลย เพจเดียวกันเลยฮะ <laughs> เกาะกันมาตลอด อากาศค่อนข้างดีครับวันนี้ วิ่งริมทะเลลมเย็นๆ แดดไม่ร้อน โลที่ 12.3 ไปต่อครับไปต่อ เจอที่สวนรถไฟเจอพี่เขาได้ครับ
ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่
ไม่ค่อยไหวนะ ไม่ค่อยไหวเพจ5นะครับ ประมาณโลกับโลที่14เป็นแยกของ มัจฉานุครับ ยังอยู่กับพี่ต้ออยู่ เป็นเนินซึมๆตลอดนะ ตรงแยกเทพยาครับ <laughs> เนินซึมยาวมากเลย นู่นถึงนู่น นู่น ถึงตึงครับ อันนี้ประมาณโลที่17 5โลสุดท้ายนี่ ผมเทสรองเท้าแล้วนะ ไปแล้ว
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
เดี๋ยวมาดูเพจกันตอนท้าย
I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble.
เพจ 433 435
Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me.
เฮ้ เฮ้ย
Better believe in your mind, cause it's everything.
เนินสุดท้ายแล้ว
You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
ยินดีด้วยนะฮะแล้วก็ half ของเรามาเป็นกลุ่มก้อนเลยทีเดียวตอนนี้ มาเรื่อยๆครับ2019เท่าไหร่เอ่ยแล้วก็ 20459 20149นะ มิสเตอร์แล้ว20265เอ้าชัยสนุชาคุณคมสันคุณสุดโทรสสุทธิพจน์นะครับยินดีด้วยคุณพัฒน์ คุณขามณีมูล คุณประมวล ทองมูลทองพวงนะครับยินดีด้วยครับ
กลุ่มใหญ่เลยทีเดียวนะฮะแล้วก็แหมถือกล้อง GoPro เข้าเลยนะครับตอนนี้
ด้วยคุณ
No, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing
ครับ มากันเป็น กลุ่มเลย นะ
เอาละ
left. It's so on, you're gonna be hurting
เสื้อตรงหน้านะ ครับ
สปรินต์นะ
bad, 'cause I've been to hell and back.
โค้ช เอาละครับยินดีด้วย 52
You don't wanna make me mad.
น่าจะเพจ 3
I stay strong, you will never see
0570
จบเวลาที่
me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath.
1 ชั่วโมง 50
Gotta say it to my face while he's looking back.
52
Mirror breaks after math. When I hate, I attack.
พี่ต่อทำสำเร็จ พี่ต่อทำสำเร็จ
นี่ครับคุณทวีศักดิ์
สุดยอดพี่ต่อ Sub2แล้วยินดีด้วย
When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
สภาพเมื่อกี้
พลาดไป2 นาที
หน้าเมื่อกี้ไม่ใช่แบบนี้นะ
ไม่ได้ค่ะ
ใกล้ครบแล้ว เดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีหนึ่งว่า ใครทำภารกิจสำเร็จบ้าง เจอกันครับ สวัสดีครับ ก็เมื่อสักครู่เนี่ยก็ได้จบกันมาละสำหรับ สนามฮาฟมาราธอน ที่พัทยามาราธอน 2022 เนี่ยนะฮะ ผมเพิ่งวิ่งจบมาเมื่อสักครู่เนี่ยกลับมาที่พักแล้ว ก็ มานั่งรับประทานอาหารกันอะไรเรียบร้อยแล้วแหละ จนถึงณวันนี้เนี่ยตอนนี้ก็เกือบ 10 โมงแล้ว เพื่อนๆนักวิ่งฟูลมาราธอนยังวิ่งอยู่เลยครับ <laughs> อยู่ ซึ่งโรงแรมที่ผมพักเนี่ยก็กลับตัวฟูลมาราธอนพอดีเลย ว่าเห็นเพื่อนๆหลายคนก็ แสดงความดีใจด้วยว่าใกล้ถึงแล้ว <laughs> ใกล้ถึงแล้ว โอเค แต่วันตอนแดดประมาณสัก 9 โมงหรือ 10 โมงเนี่ยค่อนข้างร้อนมากสำหรับฟูลมาราธอนเนาะ แต่ว่าสำหรับฮาฟมาราธอนเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวเล็กน้อย ให้สำหรับเพื่อนๆที่มารับชมกัน สำหรับฮาฟมาราธอนของ PATTAYA MARATHON 2022 เนี่ย โดยรวมเลยฮะ ก็ เป็นการสตาร์ทที่ Terminal 21 ซึ่งตอนเช้าเนี่ย ตอนเช้าวันนี้ประมาณตี 5ที่ปล่อยตัว ก็มีฝนตกบางๆเล็กน้อยครับ แล้วก็มีลมค่อนข้างดีเลยแหละ ก็ ผมแล้วก็ทีม ทั้งพี่ต้อแล้วก็พี่อ้อมก็คุม pace มา ได้สักระยะหนึ่งก็ประมาณ pace 5.2 5.3 ประมาณเนี้ยฮะ คุม pace มาเรื่อยๆ จนมาถึงแยกที่เรียกว่าแยก Walking Street Walking Street ที่จะเลี้ยวเข้าเส้นทัพยาหรือเปล่านะเส้นนั้นนะที่จะมีเนิน เส้นนั้นจะมีเนินที่ค่อนข้างเขาเรียกว่าชันอะชันมาก แล้วก็ยาวมากด้วยครับ ยาวจนไปถึง ยาวสัก2-3 กิโลได้เลยนะ ครับ ก็ตั้งแต่โลที่ 5 6 7เนี่ยประมาณเนี่ยฮะ ช่วงนั้นเนี่ยก็พี่ออมก็เริ่มไม่ไหวแล้ว นางมีปัญหาเรื่องการจุก น่าจะเร่งขึ้นเนินด้วยหรือเปล่า ก็เลยเกิดการจุกแล้วก็ ไม่ไหวก็เลย ปล่อย ให้ผมคุมเพจกับพี่ต้อต่อไป ก็หลังจากที่ผมได้ เขาเรียกว่า ได้ปล่อยเขาเรียกว่าพี่อ้อมเขาปล่อยมาแล้วผมก็ไปละ นำคุมเพจให้พี่ต้อต่อก็ ผมก็เร่งไปตามพี่ต้อ ก็หลังจากนั้นก็จะเป็นขาลงแล้วประมาณโลที่ 7หรือโลที่8โลที่7นี่แหละเป็นขาลง ก็ สตาร์ทมาก็เรียบๆริมหาดเรียบๆเลยนะ แล้วมาเลี้ยวเข้าทัพยาก็เนินชันขึ้นแบบอย่างเงี้ยขึ้นอย่างนี้ได้เลยฮะเนี่ยแบบเนี้ยขึ้นแล้วก็ลง โรลลิ่งมาก <laughs> ครับก็พอลงเสร็จก็จะเป็น เรียบแล้วคราวนี้จะเรียบ เรียบแล้วก็จะเลี้ยวเข้าลงเขาเรียกว่า ผมจำแยกนั้นไม่ได้แต่ว่าผมมีถ่ายคลิปไว้ตลอดนะ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆดูในคลิปแล้วก็เดี๋ยวก็จะเห็นเองมันจะเป็นทางแยกที่เลี้ยวลงเข้าหาด วิ่งลงหาดก็คือเหมือนเส้นคู่ขนานที่วิ่งเส้น คู่กับเส้นทัพยา วิ่งลงแล้วก็เลี้ยวขวาลงหาดปุ๊บคราวนี้แหละก็จะเป็นทางตรงยาวๆเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้ก็วิ่งคุมง่ายอยู่ครับผมเป็นทางที่เลี้ยวลงหาดแล้วเป็นทางลาดลงจากน่าจะประมาณโลที่10โลที่10ฮะตรงนั้นที่ ผมก็มีถ่ายไว้ก็ประมาณโลที่10ตอนนั้นเวลาอยู่ที่55มั้ง เลี้ยวขวาเข้าลงหาดโลที่10พอดี ก็หลังจากเส้นที่วิ่งริมหาด ตรงนั้นน่าจะเป็นหาดจอมเทียนหาดจอมเทียนก็เป็นเส้นตรงๆเลยครับลมริมทะเลดีมากเลยอากาศดีมาก ค่อนข้างดีก็เป็นเส้นทางที่เรียบๆจนมา ถึง เส้นที่จะต้องเลี้ยวกลับเข้ามา ทัพยาใหม่ ไอ้นี่แหละครับ <laughs> ไอ้เส้นตรงเนี้ยแหละ พอกลับเข้ามาทัพยาตรงนั้นจะมีชื่อแยกอีกแยกหนึ่งที่ผมก็มีถ่ายไว้เหมือนกันนะ พอถึงตรงนั้นเสร็จปุ๊บขึ้น เหมือนเดิมเลย <laughs> ขึ้นเนินเหมือนเดิมชันยาวๆ2กิโลได้ 2-3 กิโลนี่แหละเหมือนเดิมเหมือนเส้นเดิมครับ นั่นแหละกลับเข้าไปก็ พอหลังจากนั้นน่าจะประมาณ โลที่15-16นะ ก็ ขึ้นเนินเสร็จผมก็ได้หันไปมองพี่ต่อพี่ต่อน่าจะโอเคแล้วล่ะเพราะว่าลากเพจมาอยู่ที่ 5.2 5.3 มาแกก็คุมมาได้ดีนะแต่ว่าพอขาลงเนินเนี่ยผมก็คุยกันแล้วแหละว่าเดี๋ยวจะขอทดสอบอะไรนิดหน่อย ผมก็ได้ หยิบเจ้าคู่นี้มาทดสอบ ในเลสนี้ก็คือทดสอบเจ้าคู่นี้แหละ ว่า มัน มันเป็นยังไง ขึ้นเนินดีไหม มันลงเนินดีไหม ถ้ามันเจอเนิน rolling เนี่ย มันเหมาะไหมเนี่ยคู่เนี้ย ผมลองตอนนี้แหละ ผมอยากรู้ว่า มันเป็นยังไง test เพื่ออนาคต <laughs> เดี๋ยววิ่งครบ 100 กิโลเนี่ย ผมจะมารีวิวเจ้า Adidas Adios Pro 3 อีกทีนึง ว่าข้อดีข้อเสียมันจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมนะครับ ในส่วนของ ฮาฟมาราธอน ของพัทยามาราธอนปี 2022 เนี่ย ผมให้คะแนน อย่างนี้นะ ผมว่า race เนี้ย น้ำดีมาก น้ำเย็นมีตลอดแล้วมีเกลือแร่ตลอดแทบจะทุก station เลยมั้ง เท่าที่ผมเห็นนะ ที่ผมก็คว้ามา อ้าว นี่เกลือแร่ไอ้ตรงนี้น้ำเย็น แล้วก็สลับกับน้ำเกลือแร่ เสร็จแล้วสลับกับน้ำเย็นอีก บางจุดนี่มีถึง เขาเรียกว่ากล้วย แล้วก็แตงโม โอ้โห เขาเรียกว่าเครื่องดื่มอาหารนี่ครบครันมาก บางจุด มีมาม่าด้วยนะครับ <laughs> บางจุดน่าจะโลที่ 10 กว่าเนี่ยผมก็ไม่รู้ถ่ายมาหรือเปล่า ก็เพื่อนๆลองติดตามชมกันในคลิปได้นะฮะ ยังไงช่องbondz2runขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาทักทายและเข้ามาติดตาม กันด้วยนะฮะ ขอบคุณมากจริงๆ สำหรับวันนี้ ช่องbondz2runขอตัวลาไปก่อน สำหรับ EP หน้าจะเป็นอะไร แล้วก็ หรือว่าจะเป็นรีวิวสินค้าอะไร ยังไงฝากเพื่อนๆคอยกดติดตามกด Subscribe เพื่อรับชม คลิปดีๆในคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ ยังไงผมขอฝากช่องbondz2runไว้ในอ้อมใจด้วยนะฮะ <laughs> ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
I love the chase.